เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเซต skill combo สุดโกงนะครับกับปืน VSS นะครับก็สำหรับปืน VSS นะครับได้ทำการปรับมาใหม่นะครับคนดูก็โคตรรัวนะ ผมนี่เจอทุกเกมเลยนะครับเออไม่มีเกมไหนที่ไม่เจอ VSS เลยนะครับคนดูก็สำหรับ combo VSS ที่เขาเล่นกันก็จะเป็นเซตอะไรนะอ่าเซตไคลงไคลอสโอ้โหแต่ผมจะมาแหวกแนวนะคนดูคลิปนี้ผมจะมาเล่นเซต skill สายถึกนะผมบอกเฮ้ยผมบอกได้คำเดียวว่ากดทีนี่เกาะแบบหกเอ้ยร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบนะคนดู ก็หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณกี่วันวะอ่าสี่ห้าวันนะพอดีผมอ่ามีดบาดที่นิ้วนะทำให้ผมไม่สามารถที่จะเล่นเกมได้นะครับเออโอ้โหโคตรเซ็งเลยอะครับคนดูก็ใครคิดถึงผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคนดูก็สำหรับใครคิดถึงก็กดไลค์กดแชร์ไปนะคนดูมาแล้วตอนนี้ก็ฟาร์มกันไปชิวๆนะเราอยู่ที่ map อ่าโหมดโหมดใหม่เขาเรียกว่าอันนี้โหมดอะไรนะอ่าหาดทานตะวันเฮ้ยไม่ใช่ดิหาดตะวันนะเออเฮ้ยแล้วเหมือนข้างน่าจะเป็นปืน VSS นะอ่าไม่ต้องซื้อเลยนะนี่ได้มาแล้วนะครับ VSS ผมจะเล่นเป็น skin อัตราการยิงสองนะจะเป็น VS DSI นะครับคนดูมาโอ้โหช่วงนี้นี่คือแบบผมไม่ค่อยได้มาทำคลิปให้น้องๆคนดูได้ดูเลยนะเพราะว่าผมโดนมีดบาดที่นิ้วไงและมีดบาดไม่พอนะผมเป็นร้อนในที่ลิ้นอีกโอ้โหพูดไม่ค่อยชัดเนี่ยคนดูโอ้โหพูดก็ไม่ค่อยชัดนะเป็นร้อนในที่ลิ้นอีกแหมโคตรเซ็งมาตอนนี้ผมก็ได้เหรียญมาอยู่ที่เก้าร้อยนะครับรู้สึกว่าอ่าเมืองนี้ไม่มีคนเลยนะอ่าเฮ้ยเกาะสามเรามีเกาะสามนะก็เดี๋ยวจะซื้อเอ้ย วี เอส เกลื่อนเต็มเลยอ่ะ วี เอส นี่ drop เต็มเลยนะคนดูนี่ซื้อเกาะสามมาเอ้ยหมวกสามมานะแล้วก็อืมภารกิจล่าค่าหัวนะเฮ้ยเริ่มเหมือนข้างบนจะมีคนว่ะคนดูอ่าเหมือนจะมีคนนะอืมเราก็จะเล่นเป็นเซต skill นี้เลยนะคนดูเป็นเอ้ยเป็น combo ปืน VSS กับอ่า เอ็ม พี สี่สิบ นะผมไม่อยากจะเล่นปืนลูกซองสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเปลืองกระสุนมาแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนและจังหวะนี้พร้อมบวกนะสังเกตที่โล่ผมนะตอนนี้มีอยู่ยี่สิบหน่วยและจังหวะนี้จังหวะนี้เรียบร้อยดีครับโดนเปิดหัวจังหวะนี้แล้วเหมือนจะมีสองคนนะครับคนดูมาโอ้ยปาแฟดโดนตัวเองอื้อหือโคตรเจ็บมา เอ พี ศูนย์เอาเองยืนทำไรเอาเอายืนมือเอายืนมืออะไรอ่ะยืนมืออะไรเรียบร้อยหมดตี้นะเออดูผมกดเกาะมานะครับคุณดูเกาะผมเท่าไหร่เนี่ยร้อยหนึ่งนะอันนี้คือต้นเกมนะอ่าฆ่ามาสองคิวนะก็เกาะร้อยหนึ่งเลยนะคุณดูก็สำหรับตัวละครที่มันเพิ่มเกาะนะไม่รู้ว่าชื่อตัวอะไรนะอันไม่ใช่อันโตโยดิเป็นอื ลูกูเอต้านะถ้าเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะ แต่จังหวะนี้จังหวะนี้เอ้ยโหนมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ นะครับยัดปืนบอมไปก่อนเลยนะครับคนดูนี่ยัดไปนะข้างหน้าก็มีคนนะยัดไปอ่ะโดนไปสี่สิบสามเอาเจ็บจัดนะ แล้วจังหวะนี้เพื่อนผมได้ทำการยิงดาวไป เออผมก็กดมาคู่นะครับเพราะว่ากดทีมมันตึงเกินไปนะเออ อืม ผมลืมบอกไปนะสำหรับตัวละครนะสังเกต stack ผมนะครับ stack เอส พี นะสำหรับ เอส พี ก็คือตัวของโล่นะโล่ตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดสิบหน่วยนะ อ่าแล้วจะมีเลขสองอยู่ข้างบนอันนี้ก็จะเป็น skill ของลูกูเอต้านะครับคนดูก็สำหรับลูกูเอต้านะครับเมื่อเราสังหารศัตรูได้ ทุกๆหนึ่งคนนะมันจะเพิ่มค่าโล่ให้เรา อ่ายี่สิบหน่วยนะอ่าสูงสุดหกสิบหน่วยนะก็สูงสุดก็คือค่าได้สามตัวนะสามตัวเราก็ได้เราก็จะได้หกสิบหน่วยอ่าเดี๋ยวผมจะคำนวณเกาะให้คร่าวๆนะว่าเราสามารถได้เกาะประมาณเท่าไหร่นะอ่านี้เราได้มาแล้วหกสิบหน่วยของ skill อ่าลูกูเอต้านะแล้วก็อ่ากล่องอะไรเขาเรียกว่ากล่องเสริมเกาะเพิ่มค่าโล่อีกสิบเย่ยี่สิบนะเป็นหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะครับคนดูแล้วก็ตัวของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเออสิ่งประดิษฐ์อะดาบราชันอะเฮ้ยเหมือนข้างหน้าจะมีคนจังหวะนี้ยิงก่อนนะคนดู เฮ้ยมันเปิดอะไรเอ้ยมาตั้งไอ้วอลได้เหรอเอ้ยไม่ใช่มันคืออะไรวะน่ะ หืมยิงไม่ตายนะเมื่อกี้เกือบตายนะครับคนดู อ๋อก็ผมก็ตีเกาะไปประมาณคร่าวๆประมาณร้อยกว่านะถ้าไม่กด skill นะกด skill ทีนี่ก็มีร้อยเจ็ดสิบอ่ะยิงเนี่ยไม่ตายนะเออ จังหวะนี้ก็คือเราต้องรอดักศัตรูก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งรีบเล่นนะคนดูก็ ผมไม่รู้ว่ามันจะโหนมาหรือเปล่านะ อืม คือจังหวะนี้ผมเจ็บลิ้นนะผมก็ไม่ได้มาทำคลิปให้คนดูได้ดูหลายวันแล้วนะก็จะทำการลงคลิปช็อตสเต็ปนักแข่งไปนะคนดูและจังหวะนี้ผมได้ทำการโหนไปดูนะครับว่าศัตรูหนีผมไปหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนมันยังอยู่อ่ะโหนกลับก่อนนะครับโหนกลับอ่าเดี๋ยวโดนเปิดหัวนะไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยจังหวะนี้เหมือนผมเหมือนเพื่อนจะมีเสียงเท้าอ่ะ ผมได้ยินเสียงเท้าเอาแล้วแบบนี้เอาแบบนี้เอาติดเกาะเรียบร้อย โห
Triple kill.
ผมเลือดแทบไม่ยุบเลยนะครับคนดูติดเกาะผมนะ อืมอันนี้คือยังไม่ได้กด skill เลยนะเอ้ยหรือว่าผมกดไปแล้ววะยังไม่ได้กดนะ อ๋อดูอันนี้คือสูงสุดคือสาม kill แล้วนะครับคนดูดูสังเกต อันนี้ก็คือสังเกต kill ผมนะผมได้มาสาม kill แล้วเออดูค่าโล่ด้วยแปดสิบห้าหน่วยนะค่าโล่นะ อืม กดเกาะทีนี่ก็กด skill chain ทีนี่เกาะเกือบเต็มเลยนะครับเซตนี้คือแบบหนึ่งสี่ชิวจัดเลยนะคุณดูมา map นี้ผมผมนานๆจะสุ่มเจอ map นี้ทีนะ มันหาไม่ค่อยเจอนะแบบเนี้ยแต่คนมันก็เล่นเยอะอยู่นะแบบมันสวยดีนะคนดู อ่าสำหรับใครที่ชอบแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคนดูเออ อืมเกมนี้ผมเล่นแบบกระตุกกระตักก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับคนดูพอดีนิ้วผมก็ยังไม่ค่อยหายสักเท่าไหร่นะครับเออมีดมีดมีดคัตเตอร์บาดอะโอ้โหแล้วบาดตรงไหนไม่บาดบาดนิ้วโป้งคนดูโอ้โหบาดนิ้วโป้งผมไงแล้วคือแบบเล่นเกมไม่ได้เออ stream ไม่ได้เอ้ยทำ YouTube ไม่ได้ อืมทำคลิปให้น้องๆดูไม่ได้อีกคือแบบโอ้โหโคตรซวยอะแล้วคือแบบกว่าจะหายนะอันนี้ก็ผ่านไปประมาณห้าวันแล้วนะครับคนดูปกติคือผมจะลงคลิปประมาณ สองถึงสาม วันผมก็จะลงทีนึงนะอืม แต่ทีนี้คือไม่ได้ลงนะเพราะว่าเล่นเกมไม่ได้ <laughs> มาตอนนี้คนก็เหลือยี่สิบเอ็ดคนแล้วนะครับผมก็ได้มาสามคิวแล้วนะครับคือถ้าเราเล่นคู่นะเราไม่จำเป็นต้องไปรีบเล่นนะแล้วเหมือนจะมีคนมาเสิร์ฟให้เราถึงที่อ้าวเอกทำอะไรอะไอ้หนุ่มเอาระเบิดละลายไอ้วอลไปดูผมจะกดก่อนนะคนดูปั๊บอ่าดูสังเกตโล่ผมตอนนี้โล่ผมมีร้อยสามสิบห้านะ เป็นไงโล่โคตรเยอะนะคนดูอันนี้ก็น่าจะตันแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโล่สามสิบโล่สี่ร้อยสี่สิบนะ นี่เป็นไง ดูโล่โอ้โหโล่โคตรเยอะแบบนี้ใครจะไหวอะครับนอกจากไคลอส อืม เออเซตนี้ถามว่ามันป้องกันไคลอสได้หรือเปล่าอันนี้ผมบอกได้คำเดียวว่ามันป้องกันได้นะสำหรับใครที่เล่นไคลอสแล้วแล้วยิงเรานะแล้วเราตั้งไอวอลทันนะ ก็จะไม่ตายนะก็ยังดีกว่าที่มันไม่มีโล่นะคนดูเออแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะ และจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนเราดาวว่ะคนดู ผมยิงไม่ได้ด้วยนะมุมมันแบบมุมมันสูงนะมันเล่นแบบมุมสูงนะน่าจะมีสองตัวผมไม่รู้ว่ามีสองตัวหรือสองตีนะ อ่าเหมือนจะมีข้างหน้าคนหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวเราชูเพื่อนก่อนนะ อืม โอเคชุบหกร้อยมา ไปเดี๋ยวเราจะเล่นมุมสูงนะเพราะว่ามุมนี้มันไม่ค่อยที่จะได้เปรียบนี่ไงเออแผงอันนี้แหละกันดีๆแต่เราก็ต้องดูหลังด้วยนะครับคนดูอาจจะโดนอ่าหรอยหลังได้นะอ่า แล้วตอนนี้คนก็เหลือสิบเจ็ดคนแล้วนะครับแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนจังหวะนี้ผมได้ทำการ เจาะไอวอลด้วย VSS นะครับแล้วโคตรเจ็บโคตรแรงโคตรรัวถ้ามันปรับมาใหม่แล้วถ้ามันติดพิษด้วยนี่คือโคตรโกงเลยนะครับคุณดูมา จังหวะนี้คือแบบโคตรโกง ผมรอเล่นก่อนนะตอนนี้คือไม่ต้องรีบเล่นนะครับคนดู อ่ารอศัตรูวิ่งออกมาให้เรา รับประทานชิวๆเออแล้วก็ได้ทำการนี่ไงหลอกหลอกล่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าโผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับเอาโผล่มาดิครับเอาโผล่มาดิครับเอ้ยแล้วใครดูผมวะเนี่ยหนึ่งคน อืม เฮ้ยอ่าอย่าใจเย็นไอ้น้องอ้าวเรียบร้อยดีแบบนี้ก็ดาวติดเกาะจังหวะนี้เราต้องรีบไปสวนนะครับคนดูรีบไปสวนไปเก็บเห็ดไป let's go let's go แล้วเพื่อนเราก็ยิงปืนบอมไปผมก็ได้ทำการวิ่งเข้าไปชาร์จนะครับอ่าจังหวะนี้ทำไงตั้ง ice wall ไปหนึ่งที และจังหวะนี้เข้าไปชาร์จด้วย เอ็ม พี สี่สิบแล้วผมกดตัวของเกาะโลร้อยสามสิบห้าเอาติดโล่นะน้องติดโล่นะน้องติดโล่นะ เกือบตายนะครับคนดูดีถ้ามีโล่นะเมื่อกี้ก็คือถ้าผมไม่มีโล่นี่คืออาจจะไปคุยกับรากมะม่วงได้แล้วนะครับคนดูมา เจาะไอ้วอลก่อน นะ ชิวๆไปนะครับไอตัวนี้เพื่อเราซ้ำให้นะ โอเคก็ถ้าเสียงผมอ่าตอนนี้คือผมยังไม่ได้ซื้อไมค์ตัวใหม่มานะครับคนดูเสียงผมอาจจะดูแบบอู้ๆหน่อยนะก็รอผมนิดหน่อยนะผมจะทำการซื้อไมค์ตัวใหม่มานะครับคนดูแล้วก็มาทำการนี่ไงเก็บหมดตี้ไปดิเออมาทำการพากย์เสียงให้นะครับคนดูเออไม่รู้ว่าไมค์ตัวใหม่ที่ผมจะซื้อมาเนี่ย
Dominating.
ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะผมก็จะหาไมค์ที่มันดีๆนะเพื่อจะได้ให้เสียงคุณภาพนะครับให้น้องๆได้ฟังพี่แบบชัดเจนนะเออแล้วเอาไปทำตามกันได้นะครับสำหรับสเต็ปการเล่นอะไรแบบนี้นะเออไปจังหวะนี้คนก็เหลือหกคิวเราก็ได้มาหกคิวหกต่อหกแล้วโคตรสวยแล้วเลขตัวเลขนะ แล้วเหมือนจะเจอ airdrop อยู่ข้างหน้านะครับอ่าแล้วเราจะมาหลอยตัวของไอ้นี่กันนะ นี่อ่ะเอ้ยไอ้นี่ไงนี่ไงเกาะสี่เนี่ยเขาดูกล่องเสริมเกาะนะมันสามารถเสริมให้เราได้นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเซตถึกเซตโกงเซตเกียนก็เล่นเซตนี้ได้เลยนะครับแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคน และจังหวะนี้ผมก็ได้ทำการวิ่งเข้าไปแล้วก็ตั้ง ice wall เอ้ยแล้วเหมือนจังหวะนี้อ้าวโดนผมเปิดหัวเรียบร้อยหมดตี้นะอ่าสวย โอเค จังหวะนี้สองต่อสองแล้วนะครับคนดูจะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้ผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับใครคิดว่าผมได้ที่หนึ่งกดไลค์ใครคิดว่าผมได้ที่สองก็กดไลค์อยู่ดีนะครับคนดูเฮ้ยโคตรโหดไม่ใช่ละ มาก็จะชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าอ่าได้ปืนบอมมานะเก็บปืนบอมมาเลยนะคนดู อืม ไปเดี๋ยวเราวิ่งหาคนกันเลยดีกว่านะผมรู้สึกว่าเซนส์ผมอะมันสังเกตผิดสังเกตละผมว่าต้องอยู่เมืองนี้แหละมันไม่อยู่เมืองไหนหรอก เฮ้ย โดนเปิดโอ้โห โดนวีเอ้ยโดนปืนอะไรครับเนี่ยเกาะเกือบหายนะ แล้วจังหวะนี้ เหมือนมีคนอยู่ข้างหน้าโอ้ยโอ้ยมันยิงยิงหัวผมว่าคนดู น่าจะโดน Woodpecker นะเกือบหลับนะเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็น อ๋อเสริมเกราะก่อนนะครับ ใจเย็นนะ เอ้ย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 โอ้ยผมไม่น่าตั้งว่าเบอร์นี้เลยอะคนดูช่วยด้วย help me เออโอ้โหไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยนี่มันตึงว่ะคนดู โอ้โหเรียบร้อยอือหือ และจังหวะนี้เพื่อนเราจะไหวหรือเปล่า วี เอส เอส วี เอส เอส V อ้าวเรียบร้อยไงครับโดน Woodpecker ไปนะ โอ้ยเราก็ได้ที่สองมานะครับคนดูก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ลองไปเล่นเซตนี้ก็ได้นะครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคนดูไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ